Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง bbirdmill เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนตุลาแล้วนะคะ เดือนแห่งฮาโลวีน จะมาบอกว่าหน้าทรงหน้าสดนะก็ผีแล้วไม่ได้ไม่เก๋เนาะวันนี้เราก็จะมาเขียนลุคกัน แล้วเป็นลุคอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้ะขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อกี้ก็ลงสกินแคร์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาลง primer นะคะ Fenty Beauty เหมือนเดิมค่ะ Pro Filt'r True Match ค่ะ แล้วเราก็จะมาลง Foundation กันเลยนะคะ Foundation วันนี้ก็จะใช้ Jovina Cosmetic นะคะของพี่แก้มกี้ คือแบบ เพิ่งได้ลองใช้แต่ว่าแบบอยากใช้นานแล้ว แล้วพอได้ใช้ปุ๊บดีมากเลยทุกคนดีจริงๆแบบของพี่แก้มอะแบรนด์ Jovina ของพี่แก้มกี้เนี่ยคือดีมากทุกคน แล้วเฉดสีนะคะของแบรนด์พี่แก้มกี้เนี่ยก็จะเป็นโทนเหลืองแบบนี้สำหรับคนไทยเลย แต่ว่าวันนี้นะคะเพื่อความ smooth อันนี้เป็นความแบบชอบส่วนตัวจะใช้อีฟแซงนะคะ เพราะว่าเป็นโทนชมพูค่ะ จะมาผสมกันแบบละมุนลงตัวนะคะ แล้วเราก็ผสมไปเลยค่ะ แล้วฟองน้ำพี่แก้มเนี่ยก็ใหญ่แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็กดแบบนี้เลย แล้วฟองน้ำเนี่ย ดูดิแทบอะ คือไม่กินรองพื้นเลยคือแบบว่าดีมาก I love แล้วต่อไปนะคะก็จะมาลงคอนซีลเลอร์ค่ะใช้ของ Hourglass เลย แต่ว่าเวลาเราลงเนี่ย จะไม่จิ้มตรงหน้าแหละ จะมาปาดตรงมืออย่างนี้ก่อน เราจะได้เอานิ้วเนี่ย warm ผลิตภัณฑ์แล้วเราค่อยมาแต้มตรง ช่วงสิวเราแบบนี้ มันก็จะแบบ ไม่เยอะเกินอะไรแบบนี้ แล้วหน้าวันนี้นะคะก็ต้องปัวนิดนึงก็จะใช้ Matte Stick นะคะของ Fenty Beauty สี Truffle ค่ะ ปาดไปเลยแต่ทำหน้าอย่างนี้ก่อน แล้วเราก็ใช้ด้านตรงนี้ค่ะ ตรงปลายเนี่ยแทบ เห็นปะว่ามันจะมีแบบ เงาขึ้นมา แล้วลงขอบหน้าอีก เห็นปะทุกคนว่ามันเห็นได้ชัดมาก งงไหมทำไมเราถึงมาลงทีละแบบทีละส่วนทีละส่วนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราขีดไปเลยทั่วหน้าแต่ถ้าเกิดว่ามันแห้งเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นแบบคราบได้ง่ายนะคะทุกคนแล้วก็ save ไปดีกว่าลงทีละแบบทีละส่วนทีละส่วนดีกว่า เราลง contour ครีมเสร็จปุ๊บแล้วก็มาลงคอนซีลเลอร์กันเลยค่ะเพื่อความเป็นกรอบหน้ายิ่งขึ้นนะคะก็จะใช้ Tarte Shape Tape ค่ะ เป็นไงคะนี่แค่ขั้นตอนการลงผิวนะ วันนี้ก็คือไม่มีความธรรมชาติใดๆก็คือต้องจัดเต็มค่ะทุกคนแล้วเราก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะนี่เลยของ Hourglass ค่ะแป้งฝุ่นของ Hourglass เนี่ยมันละเอียดมากเราก็จะได้แค่แบบเพิ่มความ matte ให้กับบนใบหน้านะคะ make ได้แบบแอบแอบแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาแป้งอีกอันนึงมาทำเป็น สีขาวดีกว่า แล้วขั้นตอนต่อไปเด้อก็จะแต่งตากันเลยค่ะวันนี้ก็จะใช้ NYX นะคะ Ultimate ที่เป็นแบบนี้เลย ราคาเบาๆราคาเบาๆสีแรกนะคะสีแดงตรงนี้เลย <coughs> ทาไปทั่วเปลือกตาเลยจ้ะ แบบนี้ เราก็ใช้แปรงเล็กๆแบบนี้ค่ะ ทาไปช่วงนี้ เป็นไงคะสีแรก วันนี้เราก็จะคัดตาเฉียวหน่อยเนาะเฉียวขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเมื่อลงสีแรกเสร็จเนี่ยเราก็มาลงสีที่สองกันเลยสีที่สองนะคะจะใช้ Palette Heat ค่ะใช้สีนี้ค่ะ ตรงนี้เลย สีนี้นะคะเราก็จะลงช่วงบริเวณ ติดตาตรงนี้นี่ เห็นไหมคะทุกคนมันก็จะมี layer ขึ้นมา นิดนึง และอีกสีหนึ่งนะคะก็ใช้สีนี้ค่ะ ทาไปเลยตรงนี้ ชิดโคนขนตา ทาเป็นครึ่งวงกลมเล็กอะค่ะนะ นี่ แล้วเราก็แปรงเล็กๆแบบนี้ค่ะมาเก็บรายละเอียดตรงช่วง โคนขนตาล่างตรงนี้นิดนึง แล้วสีต่อไปนะคะใช้ Naked 3นะคะตัวนี้ ใช้สีดำออกม่วงแบบนี้เลยจ้ะ ใช้แป้งหัวเล็กๆแบบนี้นะคะเวลาเราลงเนี่ย เราก็จะลงชิดโคนขนตามากกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เป็นไงคะเทียบสองข้างแล้วมันก็จะชัดขึ้นแบบนี้เลย แล้วเมื่อกี้เอาลงสีดำแล้วใช่ไหมคะก็เอาแปรงพุ่มแบบเนี้ยมาจิ้มสีแดงของนิส แล้วก็ขอหน่อยแล้วก็มา เบนตรงช่วงนี้นิดนึง เราก็จะมาใช้ดินสอเขียนขอบตาค่ะของอาริยาตัวนี้เลย เห็นไหมทุกคนแต่มันยังไม่สะใจพอนะคะเอาแปรงหัวตัดแบบนี้ค่ะ มาจิ้มสีดำเลยค่ะ แล้วก็วาดไปตามนี้เลย ตาเราก็เริ่มโอเคแล้วนะคะแล้วก็มากรีดอายไลเนอร์กันเลยก็ไปกรีดอายไลเนอร์มาแล้วนะคะก็จะกรีดตามรูปตาแบบนี้เลยค่ะ basic แต่ว่าติดขนตากันเลยจ้ะดู ใหญ่มากเบอร์แบบนี้อ่ะเพื่อนๆดูกัน มันก็แบบได้อยู่เนาะไป ชิง ขนตาแบบจุกมากแล้วเราก็จะเขียนคิ้วต่อนะคะวันนี้ก็ใช้เมเลสกาค่ะ Dip Brow ไปเลยจ้าวันนี้ก็จะเขียนคิ้วให้มันโค้งนิดนึงนะคะทุกคน เมื่อเราดินสอเขียนโค้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเอาสีใน Foolproof Benefit นี้ค่ะใช้แป้งตัดแบบเนี้ยมาควักสีนะคะเราก็ลงไปอย่างนี้ นี่แน่นๆ แล้วก็แปรงขยี้นิดนึง เราก็มาเก็บด้วยตัวคิ้วเจลวันนี้นะคะของ 4U2 ค่ะ Brow Coat แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะของพี่น้องชาติค่ะมาเก็บหางคิ้วอีกนิดนึงเพื่อความเป๊ะ เราก็ใช้แปรงแบบนี้เนี่ยจุ่มสีขาวแล้วก็มาเก็บ หางคิ้วนิดนึง เราก็มาลงกรอบหน้ากันเลยค่ะก่อนที่เราจะลงนะคะเราก็ต้องเอาแปรงเนี่ยมาปัดเศษที่มันจะ หล่นลงมาจากที่การที่เราแต่งตามเมื่อกี้ อันแรกเลยค่ะ ลูกรัก NYX 3 Step นะคะ เราก็ใช้นี้ค่ะ Bahama Mama ค่ะของ The Balm เพื่อความคมชัดนะคะวันนี้ ขอแน่นๆ ปัดมาถึงตรงนี้เลยค่ะวันนี้ แล้วเมื่อเรา contour เสร็จนะคะเราก็จะมาลง blush on นิดนึงก็พอนะคะใช้สีปาร์ตี้ค่ะของ Tarte Amazonian Clay ค่ะจิ้มนิดเดียวนะคะ ช่วงนี้ ในโหนกแก้มนี้แล้วเกลี่ยสีมาทั่วหน้าแก้มนี้เลยแบบเบาๆพอแล้วเราก็มาลงนี้เลยจ้า แป้งสีขาวแบบนี้ กรอบหน้า ช่วงใต้ตาอย่างนี้ดู เก็บขึ้นไปเลยแบบนี้ ช่วงหน้าผากแบบนี้ด้วยให้มันเป็นทรงกลม คางนิดนึง แทบเป็นกลมๆแล้วก็แปรงเกลี่ย แล้วเราก็แปรงแป้งเนี่ยแบบนี้มา แทบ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 ให้มันละมุนละมุนกับมือหน้า เป็นไงคะทุกคน สีปากวันนี้เนี่ยเราก็จะใช้สีแดงเลยก็ต้อง Fenty Beauty เท่านั้นค่ะ ทาไปเลยนะคะเต็มปาก แล้วเราก็เอาทิชชู่เนี่ยมาเมมเราก็เอานิ้วนะคะเกลี่ย เกลี่ยให้มันทั่วปาก เมื่อทั่วปากแล้วนะคะเราก็จะเอาสีดำใช้แป้งหัวตัดแบบนี้เลยไม่ต้องใช้ลิปสติกสีดำโอ๊ยเปลืองตังค์เราก็มาจิ้มที่ palette เดิมนะคะที่เป็นสีดำแล้วเราก็มา เริ่มที่ขอบปากตรงนี้ แล้วพอเราแปรงแบบเนี้ยเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาเกลี่ยลงมาอย่างเงี้ยดูนะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันก็จะไล่เป็น ombre แบบนี้ว่า สีเข้มๆแล้วก็ตรงกลางปากสีแดงนะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเสร็จแล้วเนาะเร็วปะก็ไม่ยากนะทุกคนเราก็จะมาลงไฮไลท์กันค่ะใช้แม็กนะคะตัวนี้เลย หน้าก็เสร็จแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราไป complete look กันเลยค่ะ เป็นไงคะทุกคน Devil ไหม ยังไงนะคะฮาโลวีนนี้เบิร์ดก็จะจัดลุคมาให้เพื่อนๆนะคะ3ลุคลุคนี้นะคะก็จะเป็นลุค basic ในอีก2ลุคนะคะเป็นลุคยังไงเดี๋ยวทุกคนมาติดตามกันดูนะคะแล้วยังไงถ้าใครชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube เบิร์ดมิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย